สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้หัวกลอยนะคะ ขุดมาจากป่าเยอะมากเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ ก็ฝานเอาเปลือกกลอยออกนะคะ ค่อยๆทำ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ สำหรับการฝานออก กลอยจะมีสองแบบนะคะ มีกลอยที่เป็นสีเหลืองๆ เป็น เป็นกลอยเหลือง กับกลอยสีขาวที่เห็นนี้เป็นกลอยสีเหลืองนะคะ แต่จะมีกลอยสีขาวปนมานิดนึง ถ้าถามว่ากลอยสีอะไรอร่อย ก็จะเป็นกลอยสีเหลืองจะอร่อยกว่าสีขาวนะคะ เพราะว่าจะเหนียว
ข้าวเหนียว
เป็นกลอยข้าวเหนียว กับสีขาวจะเป็นกลอยข้าวเจ้าค่ะ ทำการฝานไปจนหมดนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดให้ให้เรียบร้อยนะคะ เวลาฝานน่ะจะมีรากเป็นรากฝอยนะคะ ตอนนั้นก็จะต้องเอาออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็เอามาฝานแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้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 นก็ฝานไม่ใช่ชิ้นบางนะคะ ก็จะต้องเป็นชิ้น ให้พอประมาณหน่อยอะค่ะ ใหญ่นะคะ ประมาณชิ้นหนึ่ง อาจจะมีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก แต่ชิ้นใหญ่เนี่ยประมาณสามกิโลเลยแหละ ส่วนชิ้นเล็กก็จะเป็นเหมือนหัวมันหัวอะไรไปอย่างนั้นนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะไปขุดได้เป็นหัวชิ้นประมาณขนาดไหน แต่ใหญ่ใหญ่ก็ประมาณสามกิโลค่ะ หลังจากฝานเสร็จก็เอามาใส่เกลือแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการคลุก แต่ก่อนที่จะคลุก เอ่อ ในขณะที่คลุกเนี่ยจะต้องพยายามแบบคลุกค่อยๆคลุกนะคะ ไม่งั้นก็จะหัก เพราะว่าช่วงแรกที่เราฝานนะเขาจะกรอบหน่อย แต่พอหลังจากที่เราคลุกใส่เกลือแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะนิ่มนะคะ นี่ก็ทำการคลุกไปจนหมดเนี่ยค่ะ ในกะละมังเนี่ยก็คือคลุกจนหมดนะคะ เกลือก็ใช้เยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดกลอยเนี่ยใช้เกลือประมาณสักเจ็ดถุง ใครเคยกินบ้างคะกลอยอร่อยนะคะ ก็คลุกไปเรื่อยๆจ้ะคลุกไปจนหมดอย่างเงี้ยค่ะ ในขั้นตอนในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการขั้นตอนของการเตรียมเริ่มต้นจนถึงการหมักนะคะ หมักไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือคลุกไว้แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำการหมัก ในการหมักนะคะ ก็คือจะหมักประมาณสักห้าวันนะคะ แต่ในแต่ละวันน่ะจะต้อง พอหลังจากที่เราหมักเกลือได้ประมาณสองวันนะคะ คือสองคืนน่ะนะคะ ก็จะทำจะต้องมีการล้างนะคะ ในทุกๆวันน่ะจะต้องเอาออกมาล้างสักสามน้ำต่อวันหนึ่งนะคะ ล้างล้างสามครั้งนะคะ สามน้ำ ล้างเช้า ล้างเย็นนะคะ ให้ให้ได้สักสามน้ำต่อวันหนึ่งนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปจนประมาณสักห้าวันใช่ไหม ล้างสักห้าวันนะคะ แล้วก็ค่อยมาชมคลิปต่อไปนะคะ